คือเป็นครอบครัวหนึ่งก็เพิ่งกลับจากการพากันไปฉลองวันเกิดมานะคะ แล้วก็ขับปิกอัพไป ยางเกิดแตก แล้วรถก็หมุนไปฟาดกับเสาไฟทำให้พ่อแม่แล้วก็ลูกคนโตวัย 11 ขวบ สิ้นใจค่ะ ส่วนลูกอีก2คนอาการสาหัส
แม่ไม่ต้องลองแล้วแม่แม่ไม่ต้องลองแล้ว ไม่ต้องลองแล้วแม่ พอพอแม่ไม่ฟัง ฟังก่อน แม่ไม่ฟังดูก่อนเรา
ฟังลูกน้อยฟัง
แม่ฟังดูก่อนตั้งสติไอ้ไม้คิวมันยังเล็กอยู่เหมือนกัน จะเป็นอะไรขึ้นมาทางไหนนะ
โอ้โห เป็นเสียงที่สะเทือนใจพอสมควรนะคะนี่คือเหตุการณ์รถกระบะ Isuzu D-Max สีขาวค่ะ อยู่ในสภาพยางหลังด้านขวาระเบิด และตัวรถฝั่งคนขับเสีย